ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู เจ้าเครื่อง Fusion Splice นะครับผม หรือเครื่องสไปรท์สายไฟเบอร์ออปติกนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Fly AI-8 นะครับผม ที่ขายอยู่หน้าเว็บนะครับ โอเค ลักษณะตัวเครื่องมาก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีกล่องกระดาษใส่มาให้นะครับ ป้องกันยังมาอย่างดีนะ ส่วนตัวเครื่อง ก็จะเป็นสีเขียว มันจะมีสีเขียวกับสีส้มนะครับ แล้วแต่บางล็อตก็จะเป็นสีเขียว บางล็อตก็จะเป็นสีส้มนะครับ โอเค มันมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่า ครับ ตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผม มันเป็นเก้าอี้ไว้นั่งครับ ครับ เราแถมเก้าอี้มา ไม่ใช่ มีเก้าอี้มาไว้นั่ง นะครับ เป็นเพจ นี่เป็น โลหะอย่างดีนะครับ เพจ เลิศหรูอลังการมาก สุดท้ายมันคือเก้าอี้นะครับ เสียบไปที่หัวนี่นะครับ โอเค เก้าอี้ผ่านไป นี้เรามาดูอุปกรณ์ในชุดนะครับ ก็จะมาตัวนี้ก็จะเป็นฐาน ตัวนี้เราก็สามารถวางเครื่องตอนที่เราทำการสไปร์นะครับ ก็คือเครื่องไม่ต้องยกออกมา ตัวนี้มันจะเป็น อันนี้จะเป็นหูหิ้ว นี่เนาะ โอเค อุปกรณ์ของมันนะครับ ที่แถมมาให้ในชุด เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง นี่เลยครับ มันจะอยู่แบบนี้ อุปกรณ์ ก็จะมีแปรงปัด เห็นไหมครับ แปรงปัด นะครับผม กระปุกใส่แอลกอฮอล์ นะครับ คีมตัดนะครับ แล้วก็คีม มีคีมมา2ตัว เหมือนชุด Fast Connector คล้ายๆกัน เพราะว่ามันต้องใช้ ตอนที่เราทำการสไปร์ก็ต้องการตัดคล้ายๆกับการเข้าหัว fast คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวมีดนะครับ ตัวแท่นตัด สายนะครับ แท่นตัดสายตัวเนี้ย ที่เข้ามาในชุดเนี่ย เนาะ เห็นไหมครับ แบบนี้ ครับ ตามราคาเนาะ เพราะว่าชุดเครื่องชุดมันแพง ตัวนี้ก็จะมีราคานะครับ ตัวเนี้ย ราคา หลายตังค์อยู่ หลายบาทอยู่ครับ โอเค ทีนี้เราเก็บอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปก่อน เดี๋ยวผมจะลองทำการสไปร์ให้ดู ว่าขั้นตอนการทำมันเป็นอย่างไร ขั้นตอนการทำการสไปร์สายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะครับ แค่ว่าเราละเอียดนิดนึงในการทำแค่นั้นเอง เนาะ ประมาณนี้ ไฮไลท์อยู่ที่การตัดจริงๆนะครับ เพราะที่เหลือเครื่องจะจัดการทั้งหมด การตัดไฟเบอร์ ครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้เราสามารถดึงออกมาได้นะครับ ตัวนี้ เอาไว้เพื่อ วางแท่นตัด <laughs> ครับ เนาะวางแท่นตัดตรงนี้ มายก ก็วางมันไว้แบบนี้ ก็คือวางอุปกรณ์นั่นเอง ส่วนเจ้าตัวเครื่องจะอยู่ด้านในฝาปิดตัวนี้นะครับ เปิดมันออกมา ตัวเครื่องจะใช้แบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ ชาร์จไฟได้นะครับ สำหรับตัวเครื่อง เปิดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค ตัวนี้ ก็จะเป็น user manual ก็คือคู่มือนะครับ แต่คู่มือมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราจะก็เปิดอ่านดูได้ ด้านในนะครับ เขาก็จะมีมาให้อุปกรณ์อยู่ในนี้เลย ครับผมแกะดูได้ อ่านดูครับทำความเข้าใจปุ๊บเสร็จเรียบร้อย ทีนี้มาถึงเจ้าตัวเครื่อง เจ้าตัวเครื่องนะครับหน้าตาของเจ้าเครื่องก็คือแบบนี้ จะเห็น เดี๋ยวทำให้มันชัดๆครับนี่ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงโอเค ตัวนี้ เครื่อง ครับ กดเปิดเครื่องก็จะบูตขึ้นมา ประมาณนี้ เครื่องสไปรท์ปัจจุบันนี้คือง่ายมากนะครับ มันจะทำงานโดยระบบออโต้ทั้งหมด เนาะ เราไม่ต้อง ไปอะไรปรับแต่งค่าอะไรมากมายนะครับ แค่เราเลือกว่าเราจะทำการสไปรท์ในส่วนของ single mode หรือ multi mode อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเครื่องมันรองรับหมดนะครับ โอเค เรามาลองดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า ว่าทำยังไง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดดูกัน ตอนแรกถ้าเราจะทำการสไปซ์นะครับ ก็สมมุติว่า ตัวสายมันขาด ทีนี้เราจะต่อ2เส้นเข้าด้วยกันก็คือจะสไปซ์ มันนั่นเอง นะครับ อันดับแรกต้องใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น sliver นะครับผม sleeve คืออะไร sleeve คือตัวป้องกันรอย splice นะครับหลังจากที่เราทำการ splice เนี่ยรอย splice จะค่อนข้างบอบบางเนาะเพราะว่ามันจะไม่มีชั้นเคลือบ อะไรอยู่เลยเนาะก็คือว่าเส้นแก้ว เดี่ยวๆเลยเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวป้องกัน นะครับนี่ผมจะ splice เรียกว่าเป็นสาย pigtail ก็ได้ อันดับแรกแล้วก็พอตัดมานะครับ เอา sleeve นี่ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยว sleeve เราจะใช้ทำทีหลังโอเคใส่คือพักไว้ในสาย ใส่ sleeve ก่อน ก็ให้ทำการปอกใช้คีมเส้นตัวเหลืองนะครับเหมือนกันเหมือนกับตัวในชุดแต่ผมไม่ได้ใช้ตัวในชุด ก็คือให้เราทำการตัด ตัวนี้ด้วยก่อน เดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ผมเปียนะครับตัดผมเปียทิ้ง ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเอาไว้ผมเปีย ครับผม ตัดผมเปียจากนั้นให้เราทำการปอกคือปอกการลักษณะการปอกเนี่ยก็คือเหมือนกับ การปอกเพื่อที่เราจะเข้าหัว fast connector คล้ายๆกันนะครับ แต่ทีนี้ว่าการปอกเนี่ยผมแนะนำนิดนึง การปอกเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหลอม2เส้นนี้เข้าด้วยกันถูกไหมฮะ สองเส้นนี้เข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการปอกคือแก้ว2เส้นเนี่ยพอเรามาชนกันเนี่ยปุ๊บเราต้องดูตัวความยาวของตัว sleeve ด้วยนะฮะ เพราะเดี๋ยวมันต้องคุม อย่าให้มันยาวกว่าตัว sleeve นะเวลาต่อ พอเข้าใจเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ครับผมก็ทำการปอกนะ ปอกไป ปอกเหมือนปอกปกติเลยครับ ปอกมาก็จะเจอแก้ว เช็คหน่อยว่ามันแคกไหม คือเอามือปัดๆอย่างเงี้ยครับดู ถ้ามันแคกคือมันแคกหมายถึงว่าถ้ามันมีรอยร้าวตอนที่เราปอกเนี่ยมันจะหักเลย เนาะมันไม่มีอะไรป้องกันแล้ว หลังจากที่เราปอก2เส้น เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมตัดผมเปียทิ้งไปก่อน ผมเปียไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้ครับ ก็จะได้แบบนี้ เป็นแก้ว เห็นไหมฮะ สองเส้น นะ จอมันสะท้อนไฟ ครับ โอเค นี่ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็ตัดนะครับ ก็คือตัด ระยะตัดเนี่ยให้เราประมาณตัวที่ตัวสลิปด้วย ว่าเราควรจะตัดเท่าไหร่อย่าให้มันยาวเกินไปหรือว่าสั้นเกินไป ตัดโอเคขั้นตอนการตัด ทำให้ดูคร่าวๆนะครับผมถึงเวลาจริงๆก็ ทำได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับง่ายง่ายๆเอง ก็ดูระยะที่ว่าเราจะตัด นะครับ คือการตัดเนี่ยถ้าเรายิ่งตัดให้ มันแบบว่า ตัดได้ตรงตัดได้ รอยสไปซ์เนี่ยคือมันจะมีค่าลอสที่น้อยนะครับ ตัดดูระยะนะครับจะมีเกจบอก ประมาณเลข15ก็ได้ ครับ ดู โอเค ตัด โอเค ได้แล้ว1เส้น ครับ ประมาณ อ๋อผมลืมนิดนึง ก่อนตัดแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์นะครับปกติ ก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ด เหมือนเราเข้าหัวฟาสนะครับขั้นตอนนี้จะเหมือนกันการเข้าหัวฟาสเลย เช็ดแอลกอฮอล์หน่อยหนึ่ง นี่ผมทำให้ดูคร่าวๆนะมันก็จะประมาณนี้ เช็ด แล้วเช็ด ครับผม เช็ดไป คร่าวๆ ทีนี้ผมก็จะตัดอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ให้เน้นรอยตอนที่เราตัดเนี่ย เน้นมันนิดนึง ตรงๆครับใจเย็นๆตอนตัด ตรง ครับ ตัดมัน โอเค ไม่ขาดครับ เรียบร้อย นะครับตัด เสร็จ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องเลย โอเค รอมันบูตระบบนิดนึง ที่เห็นสัญลักษณ์ Android หรือ iOS พวกนี้ ก็คือว่าตัวเครื่องตัวนี้เขาจะมีระบบคลาวด์มาให้นะครับในการเก็บข้อมูลเนาะหมายถึงข้อมูลคือหมายถึง log ตอนที่เราสไปซ์แล้วเราต้องการเก็บ log เพื่อจะส่งข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะ sync กับระบบคลาวด์ได้รองรับทั้ง Android ทั้งiPhone นะครับ iOS รองรับทั้งคู่ นะ โอเคอันดับต่อไปเราก็ทำการ เปิด นี่นะครับ ลักษณะนี้จะเห็นไหมครับหน้าจอ เขาก็จะขึ้นตรงนี้เขาจะขึ้นไว้ที่โหมด Single Mode เนาะตอนนี้ถึงขั้นตอนการ ที่เราจะสอดสายเข้าไป ครับโอเคเดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง เครื่องมันจะทำออโต้เองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยสำหรับการสไปซ์เนี่ย สุดท้ายนะมันเหมือนกับว่ามันแพงที่เครื่องนะครับ ขั้นตอนมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ โอเคพอมองเห็นเนาะ โอเค ที่ตัวของชุด นะครับ พอเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา ครับ แล้วก็เปิด ฝาสองข้างนี้ขึ้น ครับโอเค นะครับทั้งสองฝั่งเนี่ย จะเป็นส่วนที่ว่าเราต้องการที่ว่าเราใส่สาย เพื่อที่ว่าจะเชื่อม ให้สังเกตตรงกลางครับมันจะมีเหล็กอยู่แท่งคู่หนึ่งสองตัว อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นอิเล็กโทรดนะครับอิเล็กโทรดคือตัวที่ ทำหน้าที่ละลายเส้นแก้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็วางให้ได้ระยะคือประมาณว่าเกือบใกล้ๆ ใกล้ๆช่วงของตัวอิเล็กโทรดนะครับเราไม่ต้องไปวางชนต้องเล็งให้แก้วชนอย่างนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะทำการ เลื่อนทิม หลังจากนั้นก็ล็อกมันเข้าไป ครับ มา ล็อกเข้าไป ครับ เพราะตัวเครื่องเนี่ยคือเขาจะมีชุดมอเตอร์ของเขาอยู่แล้ว นะครับชุดมอเตอร์ของเขาเดี๋ยวเขาจะทำการ trim แล้วก็วัดระยะเอง ว่าควรจะเป็นระยะไหนก่อนการทำการ splice หลังจากเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดมันลงไป ครับผม เห็นไหมครับทีนี้เครื่องก็จะทำงานแล้ว เช็ค ปุ๊บ โอเคเครื่องก็จะทำการ test ค่า loss ให้เราเสร็จก็คือค่า loss ก็คือ 0.01 dB นะครับหลังจากการทำเสร็จ นี่คือขั้นตอนนี้คือ แก้ว2เส้นถูกละลายเข้าหากันแล้วก็คือทำการ splice เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็เปิดขึ้นมาดูซิมันติดจริงไหม แล้วก็ปิดเปิดตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ มันติดกันอยู่ตอนนี้ แต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกคือรอยนี้จะค่อนข้างบอบบางมาก เราต้องใช้ตัวสลิปตัวนี้ เข้าไป สอดมันเข้าไป สอดเข้าไประหว่างรอยที่เราสไป มาเนาะ สองฝั่ง สอดเข้าไปแบบนี้ พอสอดเข้าไปแบบนี้เสร็จ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ แล้วก็ปิด อันนี้ผมถ่ายไปด้วยทำไปด้วยมันอาจจะ นั่นนะครับถ้าทำจริงๆก็ นิดนึง เราต้องสลิปตัวนี้เสร็จเราก็ต้องทำการ warm นะครับก็คือเปิดตัวนี้ขึ้นมา เพื่อทำการหลอมสลิปให้มันรัด ตัวรอยสไปซ์ให้เรา ครับก็ใส่เข้าไปเลย ครับ จัดให้มันตรงนิดนึง จัดให้มันตรงนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดปุ๊บ นี่ก็ทำการ warm สลิป ครับ ไฟสีแดงดับก็คือว่าเป็นอันว่าสลิปถูก warm เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้รอยสไปร์ที่ แข็งแรงขึ้นนะครับเนี่ย เพราะว่าตัวนี้จะถูก เหมือนกับว่า ถูกทางใช้โดนใช้ความร้อนทำแล้วก็เพื่อป้องกันรอยนี้จะมีเหล็ก นะครับเหล็กอยู่เพื่อจะดามรอยนี้ไว้ เพื่อทำให้มันแข็งแรงขึ้น ประมาณนี้ ครับก็เสร็จแล้วขั้นตอนการทำสไปร์ รอยนี้เราก็ไปเก็บใน ตัวกล่องพักอะไรต่างๆนานา อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึง ครับ ไม่ยากครับขั้นตอนนี้ถือว่าไม่ยากคือว่า ตัดให้ดีนะครับที่ผมเน้นมากก็คือตัดให้ดีแค่นั้นอ่ะเริ่มจากการตัดเลย อ่ะผมทำให้มันขาด2เส้น ครับ สองเส้นขาดจากนั้นก็ปอกดูระยะ ครับ เอาสลิปมาใส่ ได้สลิปมาใส่เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเร็วๆนะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ จุ๊บปอกนะครับ ปอกเลย ตามระยะ ครับ ปอกมันออก นะ ปอก เส้นหนึ่งก็ปอกเหมือนกัน ปอก ผมเปียเนี่ยไอตัวผมเปียนะ จริงๆตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะผมว่าเพราะมันไม่มีผลอะไรแต่ก็ตัดไปให้มันเกะกะ ตัดไปเลยครับ ผมเปีย ปอกแล้วก็ ปอกแก้ว ปกติ ครับ45 องศาปอกนะ โอเค ลูบๆมันสักหน่อย หลังจากนั้นก็แอลกอฮอล์เช็ด ครับโอเค เช็ดไป ความสะอาดสักหน่อย ก่อนเราจะสไป เช็ดไป2 เส้น ทีนี้ก็ตัด นะครับขั้นตอนตัด ตรงนี้ต้องตัดให้ตรงนะครับ ระยะเราต้องประมาณระยะให้ได้เพราะว่า อย่าให้มันเกินสลิปครับตัวสลิปที่ว่าเราจะทำเป็นตัวป้องกันอย่าให้ระยะของการสไปเกิน เนาะพอเข้าใจเนาะประมาณ ครับตัด โอเคตัดเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการเปิด ครับ ซ้ายขวา มีตัวล็อกวางระยะ ให้อยู่ในใกล้ๆของใกล้ๆอิเล็กโทรดไม่ต้องชนนะฮะไม่ต้องชนอิเล็กโทรดนะฮะเดี๋ยวมัน trim ระยะให้ อย่างที่บอกเนาะ มันจะมีร่องของมันนะครับถ้าดูใกล้ๆจะมองเห็นว่ามันจะมีร่องของมัน ครับ วางให้ตรงครับร่องซ้ายขวาตลอดแนวมีร่อง อยู่นี่ เห็นไหมครับ โอเคเสร็จแล้วก็ดูสายซ้ายขวาตรงทางพับไปเลย โอเคเห็นไหมครับ ถ้ามันฟ้องอย่างนี้คือระยะของฝั่งหนึ่งอาจจะมีปัญหาแล้วก็มาขยับดูนิดนึง ว่ามันมีปัญหาตรงไหน โอเค ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับมันไม่ค่อยถนัด ทำไปด้วยถ่ายไปด้วย โอเคระยะได้ละ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเครื่องกำลังทำงานแล้ว ฟึบ ขึ้นนี้ 0.4 คือไม่ผ่าน <laughs> ก็คือตัดให้ได้ประมาณ คืออันนี้มันอยู่ที่ตัดผมทำเร็วมันก็เลยอาจจะได้ 0.4 มันทีแรกมันจะได้ 0.0 0.1 อะไรประมาณนี้ นะครับ คือค่านี้คือเครื่องสไปซ์แต่ว่ามันไม่ให้ผ่านสไปซ์ติดจริงแต่ไม่ให้ผ่าน เนาะ เพราะว่าคล้ายๆว่าคือรอยตัดเนี่ยมันอาจจะไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ก็เลยขึ้นลักษณะอย่างนั้นเนาะ สมมติผมสมมติว่า เรามาดูเอาขั้นตอนเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด พอต่อเสร็จสไปซ์เสร็จก็ประมาณนี้ โอเค ครับเอาสลิปใส่ นะครับ จับตัวปอกตัวสลิปจับปอกให้มันอยู่ในระดับ ครับ ตัวนี้ ก็ปิดไปนะครับ การ warm ก็ ใส่เข้าไป นี่ อุ้ย ครับ warm ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่ลงไปในร่อง วางไปตรงๆแบบนี้ครับแล้วก็ปิด ลักษณะไฟสีแดงก็จะขึ้น ไฟสีแดงดับเมื่อไหร่ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆไม่ยาก อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว สลิป warm โดยความร้อน ก็ รัดรอยนี้แน่น โอเคเนาะสำหรับการ splice ก็ประมาณนี้ครับผม ดู ค่าที่เครื่องรับได้พอดีบางทีเรา splice เนี่ย ค่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านเครื่องมันจะฟ้องนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูเร็วๆครั้งที่2เนี่ยมันขึ้น 0.04 คือค่านี้ มัน splice ติดจริงแต่ว่าเครื่องมันจะฟ้องว่า ไม่ผ่านนะครับ แต่ครั้งแรกที่ผมทำให้ดูที่มันขึ้น 0.01 เนี่ยโอเคเครื่องยอมรับผ่าน นะครับถ้าตัดดีๆเนี่ยขึ้น 00 เลยอันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเนาะโอเค การใช้ก็ง่ายๆครับประมาณนี้แหละ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ